ยังคงเป็นความเจ็บปวดของลิลลี่อีกครั้งค่ะ ที่ YG ปฏิบัติกับลิซ่าอย่างไม่เป็นธรรมแบบนี้ มีคนค่ะมาลำดับเหตุการณ์นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกว่าที่ลิซ่าค่ะจะได้ไปร่วมงานกับทางBvlgariถ้าฟังคลิปเสียงค่ะที่คุยกันดีๆบนเวทีเนี่ยก็จะได้ยินนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะบอกว่า last minute ค่ะ ก็คือนาทีสุดท้ายจริงๆ
When you called us two days ago that you would come, I couldn't believe because uh, I, I, I,
นั่นแหละค่ะคือการตัดสินใจมาแบบนาทีสุดท้ายนะคะ อันนี้ค่ะมีคนลำดับเหตุการณ์นะคะ แล้วก็มีนักการตลาดคุณมิมิลีที่เป็นชาวเกาหลีใต้ทำงานให้กับทางBvlgariค่ะ ก็มีการออกมาโพสต์ด้วยเหมือนกัน ลองดูแล้วกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เริ่มจากทางBvlgariค่ะ มีการติดต่องานนะคะ ไปกับที่ค่ายก่อน ค่ายก็เป็นเชิงว่าน่าจะปฏิเสธนะคะ ก็ยกเหตุผลค่ะว่ายุ่งทำงานทางด้านดนตรีอยู่แบรนด์ค่ะก็เหมือนกับว่าจะถอดใจแล้วนะว่าคงไม่ได้มาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ จู่ๆค่ะสตาฟเกาหลีค่ะก็มีการโพสต์เชิงขอบคุณนะคะว่าลิซ่าคือที่สุดสตาฟคนเดิมค่ะมีการอัปเดต ไอ จี Story นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ปารีสแล้ว ซึ่งก็คือนะคะคนที่สนิทกับน้องลิซ่าที่เคยไปเที่ยวที่ดิสนีย์ในปารีสหนก่อนด้วยกันนั่นแหละค่ะ อันนี้แอดก็เดาเอาเองนะคะว่าลิซ่าน่าจะพาไปเอง เผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นคนจ่ายทุกอย่างเองนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายค่าเครื่องบินค่าเดินทางอะไรแบบนี้ค่ะ ให้กับทางทีมงานอีกด้วย เพราะว่าเห็นมีแค่ช่างหน้าช่างผมนะ แค่สองคนค่ะ แล้วก็พี่ manager อีกหนึ่งคนเท่านั้นเองนะคะ อ่ะต่อต่อค่ะ เขาก็เล่าว่านะคะลิซ่าค่ะ ก็ไปงานนี้ก็คือแบบว่าปังมาก อืม อันนี้จริงค่ะ เห็นด้วยพ่อบาปินค่ะบอกว่าลิซ่าเนี่ยโทรมาหานะคะ สองวันค่ะ ก่อนที่งานจะเริ่มนะคะ แกก็ตกใจมากๆ พร้อมกับดีใจไปด้วยเนาะ แสดงว่าเป็นการตัดสินใจไปร่วมงานในวินาทีสุดท้ายจริงๆ และลิซ่าค่ะก็เป็นคนโทรไปหาไป confirm เองด้วยนะคะ ไม่ใช่ staff ของค่ายค่ะ Bvlgari ก็เลยมีการโพสต์ขอบคุณนะคะ ที่ Global Brand Am ของเขาค่ะ มาร่วมงานด้วยนะคะ ลิซ่าก็เดินทางมาพร้อมกับทีมงานค่ะ ก็ไม่กี่คนอย่างที่เล่าไปนะคะ ส่วนฝ่ายการตลาดค่ะ ก็คือคุณมิมิลลีค่ะ ก็มีการโพสต์ออกมาขยี้นะคะว่าทีมเนี่ยแทบไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยนะ แต่ว่าเราเนี่ยทำได้ดีมากๆ ก็คือขยี้ช่วยนายค่ะว่าวินาทีสุดท้ายจริงๆ เขาค่ะสรุปว่างานนี้ค่ะลิซ่าเนี่ยตีกินทุกพื้นที่สื่อนะคะ กระแสก็ดีมากๆค่ะ แถมผู้บริหาร แอล วี เอ็ม เอช นะคะ แล้วก็ผู้คนค่ะที่ทรงอิทธิพลในวงการแฟชั่นเนี่ยก็มีการโพสต์แล้วก็พูดถึงลิซ่านะคะเยอะเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ นิตยสารดังๆเนี่ยโพสต์ภาพของเธอนะแทบทุกหัวเลยนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังอัปเดตอีกรอบแล้วกันค่ะ ก็ยังเจ็บใจกันไม่หายอยู่นั่นแหละนะคะ ทำไมค่ายเนาะถึงทำกับน้องลิซ่าแบบนี้นะ ถ้าลิซ่าไม่แข็งขึ้นนะ เธอก็คงจะไม่ได้มานะคะ แต่ถึงจะมีเวลาเตรียมตัวน้อยค่ะ ลิซ่าก็ถือได้ว่ามืออาชีพมากๆ ดูจากนะคะเบื้องหลังค่ะ ตอนที่ถ่ายโปรโมท ตากล้องนะคะชมลิซ่าไม่หยุดเลยค่ะ บอกว่า Amazing มากๆค่ะ
Amazing, we have it.
Okay. แล้วดูสิคะผลงานที่ออกมาก็ต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆเลยเนาะเธอเดินแบบสับๆรอบเดียวก็ผ่านนะคะก็ปรบมือนะคะให้กับน้องลิซ่าเลยค่ะทั้งแกร่งทั้งสวยนะคะงานหน้าค่ะซีลีนเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ไปนะคะในปารีสแฟชั่นวีคลิซ่าก็ต้องได้ไปค่ะเธอค่ะลุกขึ้นมาสู้นะคะเพื่อตัวเองแล้วนะคะเราก็พร้อมนะคะยืนเคียงข้างเธอค่ะช่วยกันนะคะ support น้องกันก็ถ้าใครว่างนะตอนนี้ก็เข้าไปใน ไอ จี นะคะเข้าไปคอมเมนต์ดีๆใน ไอ จี ของเธอก็ได้นะคะหรือว่าในช่อง YouTube นะก็ไปช่วยกันนะคะเพราะว่าดูเหมือนว่ายอดผู้ติดตามมันจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะอย่างใน ไอ จี เนี่ยบางครั้งเนี่ยเข้าไปดูยอดผู้ติดตามก็ไปที่แปดสิบสองล้านใช่ไหมแต่ว่าพอสักพักกลับไปดูอีกทีมันก็กลับไปที่เจ็ดสิบแปดล้านอีกแล้วอะค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนใครเข้าไปป่วนหรือเปล่านะยังไงก็ช่วยๆกันนะคะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะเห็นมีคนเขาลำดับเหตุการณ์เนาะก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า